สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า สาเหตุศรีสะเกษแพ้น็อก เจสซี่แชมป์โลกเปิดใจ ผู้ท้าชิงชาวไทยแปลกไประหว่างชก ถือว่าเป็นชกที่สมศักดิ์ศรีแล้วสำหรับการทวงแชมป์โลก WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทก่อนจะไปไม่ถึงฝัน แพ้น็อกยก 8 ให้กับนักชกชาวสหรัฐอเมริกา เชื้อสายเม็กซิกันอย่างเจสซี่ โรดริเกซ ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นทำดีที่สุดแล้วกับไฟท์ชิงแชมป์โลก WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ทว่าความสดและเร็วกว่าของเจสซี่แบม โรดริเกซทำให้หลายจังหวะที่เจ้าแหลมโดนหมัดเข้าเต็มๆ และถูกนับถึง 8 ในยกที่ 7 ก่อนที่กรรมการจะสั่งยุติในช่วงปลายยกที่ 8 เนื่องจากเจ้าแหลมไม่ออกอาวุธตอบโต้แล้ว ล่าสุด แบมเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกวัย 22 ปี ได้เปิดใจหลังจบไฟต์นี้ว่า เห็นอะไรแปลกๆ หลังเกมดำเนินเข้าสู่ยกที่ 3 ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจ้าตัวเปลี่ยนแผนกล้าบุกมากขึ้น กระทั่งมากระหน่ำใส่นักชกชาวไทยวัย 35 ปีอย่างหนักในช่วงยก 7 ก่อนจะชนะ TKO ได้ในยกที่ 8 หลังเข้าสู่ยก 3 ผมรู้สึกได้ว่าพลังของเขาไม่เหมือนเดิม เขาก็ยังคงแข็งแกร่ง แต่ไม่เหมือนในช่วง 2 ยกแรกที่ผ่านมา ผมบอกเสมอว่าผมจะไม่มีทางยืนประจันหน้ากับเขาเหมือนกับที่เคยทำกับคูเอ็ดราร์ดนั่นก็เพราะว่าพลังกำปั้นของเขานั้นหนักหน่วง แต่ผมก็ทำตามที่โรเบิร์ต กาเซีย เทรนเนอร์ของผมสอนทุกอย่างในระหว่างการชก เจสซี่ โรดริเกซระบุ เจ้าหนูแบม นักมวยชาวสหรัฐได้ทิ้งท้ายอีกว่า ผมได้แสดงออกบนเวทีให้เห็นแล้ว ด้วยการเป็นฝ่ายบุกออกหมัดโจมตีใส่เขา ก่อนที่สุดท้ายผมจะได้รับชัยชนะ มันมีความหมายกับผมมากมายจริงๆ อย่างไรก็ตามสำหรับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น นักมวยขวัญใจชาวไทย ต้องพบกับความพ่ายแพ้เป็นครั้งที่ 6 ในชีวิต บนสังเวียนด้วยสถิติชก 57 ครั้ง ชนะ 50 ไฟต์ชนะน็อก 43 ครั้ง แพ้ 6 และเสมอ 1 ครั้ง ต้องมาลุ้นต่อกันว่า เจ้าตัวจะวางแผนบนเส้นทางนี้อย่างไร ความคืบหน้าเขาทรายวิเคราะห์ แหลมขาดฟุตเวิร์กช้ากว่าโรดริเกซเท่าตัว ยิ่งโดนยิ่งยุบ หลังจากแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นพ่ายแพ้ต่อเจสซี่แบม โรดริเกซ เจ้าของแชมป์โลก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ ชาวสหรัฐ เชื้อสายเม็กซิกัน ในการขึ้นชิงแชมป์ดังกล่าวที่เวทีในเท็กฟอร์ดอารีนา เมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดคุณสุระแสนคำหรือเขาทรายกาแล็กซี่ อดีตนักมวยแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย ออกมาวิเคราะห์ถึงความพ่ายแพ้ของแหลมว่าตนได้อยู่ดูตอนล่วงมายก 6 แล้ว เห็นได้ชัดว่าศรีสะเกษช้ากว่าเท่าตัวเลย แต่อย่างว่าน่ะโรดริเกซยังหนุ่ม อีกทั้งต่อยในบ้านกำลังใจมันต่างกัน เขามีแต่พองขึ้นศรีสะเกษต้องพยายามมากกว่านี้ ตอนโดนนับยก 7 ก็เสียหลักนิดนึงด้วย แต่กำลังวังชาคือสำคัญโรดริเกซอายุอย่างน้อย หมัดเขารวดเร็ว และมีความแม่นยำศรีสะเกษมองไม่เห็นหมัดเขาเลย ทำให้โดนสะสม ซึ่งเท่าที่ดูสภาพร่างกายแหลม เรื้อมานาน อุ่นเครื่องก็ชกไม่จริง เหมือนเป็นการออกกำลังกายมากกว่า ส่วนคู่แข่งต่อยจริงมา 5 ไฟต์แล้ว ขณะที่สภาพจิตใจแหลม เหมือนท้อแท้ตั้งแต่โดนนำไม่มีจิตใจ ต่อกรอยากจะสู้กับเขา แต่ก็คงเพราะชกที่บ้านเขาด้วย อย่างไรก็ตามรู้สึกเสียใจแทนเจ้าแหลม เพราะหลังจากนี้โอกาสคงไม่มีอีกแล้ว หมดแล้วหมดเลย จริงๆ หวังว่าเขา จะโดนหมัดศรีสะเกษจังๆสักครั้ง แต่ก็ไม่โดน จริงๆไม่รู้ซ้อมยังไงสภาพร่างกาย โดนแล้วถึงยุบลงยุบลง สภาพจิตใจด้วย ไปบ้านเขาเราต้องวันๆอยู่แล้วล่ะ เจอมวยหนุ่มกว่า สดกว่า ไปที่นั่นน่ะ มันมีการข่มขวัญกันอย่างแน่นอน เขาทรายเผยถึงการชกที่ดีด้วยว่า ผม บอกมาตลอดว่ามวยจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ footwork หาก footwork ไม่เป็นยังไงก็สู้เขาไม่ได้ อย่างศรีสะเกษน่ะ เหมือนไม่มีวิธีการชก เดินหน้าฆ่ามัน เดินต่อยอย่างเดียว มันต้องมีวิธีการชก โยกตัวหลบบ้าง เรียกว่าวิธีการต่อยยังไม่ดี ความคืบหน้า แหลมฝันสลายสู้ความเร็วบวกความแม่นยำไม่ได้ ถูกนับก่อนกรรมการจับแพ้ยก 8 ศึกชิงบัลลังก์โลกระหว่างเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ สภามวยโลก หรือ WBC 2 สมัย วัย 35 ปี สถิติการชก 50 ไฟต์ แพ้ 5 เสมอ 1 ชนะน็อก 43 ไฟต์ กับเจสซี่ เจมส์ แบม โรดริเกซ ฟังโก เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท WBC คนปัจจุบัน วัย 22 ปี ชาวสหรัฐ เชื้อสายเม็กซิกัน ซึ่งมีสถิติการชก 15 ไฟต์ชนะรวด น็อกเอาท์ 10 ครั้ง ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ตามเวลาท้องถิ่นที่ เท็กฟอร์ดเซ็นเตอร์อารีนาซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส อเมริกา ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ 26 มิถุนายน ตามเวลาเมืองไทย แหลมผู้ท้าชิง ก้าวขึ้นเวทีก่อน อยู่มุมแดงคาดผ้าชนะศึก ในขณะที่แบมอยู่มุมน้ำเงิน หลังกรรมการผู้ห้ามบนเวที มาร์ค เคโลออย เรียกทั้งคู่มาบอกถึงกฎกติกาแล้ว นาทีระทึกใจเริ่มขึ้น ยกแรกทั้งคู่ปราดเข้ากันที่กลางเวที แหลมทักทายด้วยการยิงหมัดแยบ ขวาทักทายไปก่อน แบมเดินฉากหนีวนไปรอบเวทีแหลมใช้หมัดแยบขวา คลำหนหาทาง แบมวนไปหาจังหวะ แยบขวาตอบโต้เหมือนกัน แหลมเดินรุกไล่ ในขณะที่แบม footwork เต้นวนไปรอบๆ ปลายยก แชมป์โลก เชื้อสายเม็กซิกัน มีตอบโต้ยิงหมัด 1-2 เข้าใบหน้าแหลม ถึงทรงไปเหมือนกัน ยกนี้ดูแชมป์โลกมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย ยกที่ 2 ต้นยก แบมโชว์ยิงหมัด 1-2 เข้าใบหน้า แหลมถึงกับสะอึกไป แต่หลังจากตั้งหลักได้ พยายามรุกไล่เอาคืน แบมหันมาล้วงท้อง แหลมถึงกับหยุดไป แบมออกหมัดได้รัวและรวดเร็วแม่นยำ กลางยกแหลม เข้าไปบวกแลกอย่างน่าดู แต่อดีตแชมป์โลกชาวไทยดูจังหวะช้ากว่าเล็กน้อย ยกนี้โรดริเกซยังคงออกอาวุธได้ดีกว่า มายกที่ 3 เปิดฉากมาแหลมรู้ตัวว่าขืนเล่นเชิงเสียเปรียบ จึงเดินปรี่เข้าไปใส่ทันที แต่แบมถอยฉากออกหนีอย่างเร็ว ไม่ยอมแลก ไม่เป็นเป้านิ่ง พลิกตัวมากลางเวที ยิงหมัดยาวเข้าไปที่ใบหน้า แหลมสะอึกไปอีกครั้ง แต่อดีตแชมป์โลกชาวไทย ไม่สนเดินใส่พยายาม เข้าไปแลกในวงใน ทั้งคู่ต่างตอบโต้กันอย่างน่าดู แต่แชมป์เชื้อสายเม็กซิกันนั้นออกหมัดได้เร็วกว่า ยกที่ 4 แหลม เริ่มโหมเกม ประเดิมประชิด หลังคุกวงใน แบมเต้นวนไป วนไปวนมา บนเวทีตามสไตล์ แหลมมุ่งตวงยุ้งข้าวลำตัว แบมพลิกไปพลิกมาไม่เป็นเป้านิ่ง แถมยังออกหมัดได้ แม่นยำรวดเร็ว ตักตวง หมัดฮุก เข้าซ้ายใบหน้า แหลม ถึงกับเอียงเซไป แต่ยังทนได้รุกไล่มุ่งลำตัวเป็นหลักทำให้คู่ชกมีชะงัก ไปเล็กน้อยเหมือนกัน แต่ภาพรวมนั้นยกนี้แชมป์โลกยังดูดีมีภาษีกว่าเช่นเดิม ยกที่ 5 แหลมจำเป็นต้องลงทุนเดินเข้าหา กลางยกกรรมการหยุดเกมชั่วคราวเพราะ เชือกรองเท้าของแหลมนั้นหลุด กลับมาเจอกันใหม่กลางเวที แหลมเดินชกแลก แบมปล่อยหมัดฮุกโต้ ปลายยกทั้งคู่นั้นดวลแลก วงในกันน่าดู น่าชม แบมยังคงเป็นฝ่ายแชมป์โลกที่ยังดูดีกว่า มายกที่ 6 ศรีสะเกษยิ่งเร่งโหม แบมใช้หมัดแยบขวา ดักอย่างได้ผลสร้างความยากลำบากให้กับแหลมไม่น้อยที่จะฝ่าหมัดแยบขวาของแชมป์โลกเข้าไปในวงใน แบมก็แลกสู้ด้วย แหลม เข้าช้า แบมก็ดักต่อยหมัดชุด 1-2 เข้าไปที่ใบหน้าอย่างสวยงาม แหลมเริ่มช้าลง เดินเข้าไปติดดังใจ ยกที่ 7 ศรีสะเกษดูอ่อนระหวยลงไป แต่ยังเดินเข้าใส่ พลาดเจอหมัดฮุก ซ้ายเข้าไปที่กกหู เสียหลักลงไปคลุกกับเวที กรรมการนับ 8 ศรีสะเกษพยายามเอาคืนแต่กลับเจอแบมที่ดูกระปี้กระเป๋า ดักเลือกต่อยเล่นเอา แหลมออกอาการหลายครั้ง ยกที่ 8 แหลม ออกมาเดินลุย ต่อน่ะ แต่ดูเหมือนว่าแบมไม่หวั่นเกรง พลังหมัดของอดีตแชมป์โลก ดักหมัดเลือกเป้าต่อย เข้าไปที่ใบหน้าแหลม ต้องลงทุนก่อนเข้าในวงต่อยลำตัว ดวลวงในไม่นานเจอหมัดสวน เป็นชุดของแบม ถึงกับต้องล่าถอย ไปติดเชือก แบมเหมือนฉลามได้กลิ่นเลือด ตามเข้าไปรัวหมัดใส่ ข้างเดียว แหลมพยายามโยกหลบพายุหมัด อยู่ไม่ถึงครึ่งนาทีกรรมการผู้ห้ามบนเวที มาร์ค โคลีออย เห็นว่าแหลมไม่ยอมตอบโต้ จึงปราดกลางขวางยุติการชก พร้อมชูมือให้กับเจสซี่แบม โรดริเกซเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกนี้ หลังเริ่มชกไปแค่ 1 นาที 50 วินาที